ไม่มีกำหนดค่ะ
เลื่อนกำหนดขึ้นเลื่อนกำหนดลง
เออเออเออเจ็บเจ็บเจ็บ วันนี้เรามาหามาทำรายการในเรื่องของมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามาหาหมอมีภูมิปัญญาพื้นบ้านนะคะ อาจจะไม่ใช่หมอผีนะคะ ดูให้ดี นะคะ เป็นหมอนวดนะคะ ไม่ใช่หมอผี เขากำลังทำพิธีไสยศาสตร์ในการนวดมือนะคะ
อืมเดี๋ยวลูกมาปะ
แต่ก่อน ก่อนจะมาก่อนจะมาเป็นหมอนวดก็เป็นหมอผีมาก่อนเพราะหน้านางคือสองฟังก์ชันค่ะสอง
อืม อะไร
ตลกอ่ะ
อันนี้แต่แต่เห็นหน้าแบบนี้นี้ขอสมัครแบบลูกเขยเกาหลีด่วนเลยนะคะ เพราะคนไทยเขาไม่นิยมค่ะ เขาไม่ชอบเขาเอาแต่คนเกาหลี ตูดรีบๆ กระดูกน้อยๆ ขาวๆ เหมือน
ตัวเล็ก
เหมือนอะไรอ่ะ
ๆเกาหลี
ขาวๆ เหมือนฟอร์มาลีนน่ะ
จ้า
นี่สมัยพวกเราเนี่ยเห็นแป๊ดแป๊ดแป๊ดอย่างนี้วิ่งออกไปหน้าบ้านแล้วนะ แม่ก็เลยจับลากเข้ามาในบ้าน <laughs> ปิดประตู <laughs> ก็ขายไอติมนะเนาะแม่ไอติมแม่ไอติมบาทเดียวเองเว้ย บ่ได้เคยได้กินไอติมเลยแต่แต่นั้นจนมาใหญ่ ได้กินเทอนึงบอในบุญสาเขาอยากกินเขาบอกเออแม่มึงซื้อไอติมให้กินในเบิ้งเขาว่า เขาก็ซื้อมาซื้อมาเขาก็มาเรียกกินกับสองคนผัวเขาเอง ลูกเขาอยู่ในห้องบ่ได้กินซ้ำเว้ยใครเกิดเป็นลูกนางทองดาน คือไม่มีโรคตั้งแต่เกิดนะไม่มีสารเคมีอยู่ในร่างกาย <laughs> ไอ้ของอยู่ตามตลาดไม่ได้กินเลย
เอา
เออแห้งๆนะ แล้วเนี่ยอันนี้ลง TikTok กี่กี่กี่วิดีโอแล้วเนี่ย
ตกดินกินได้บอก
ยังไม่ถึงสิบเลยค่ะ
คนเข้ามาดูเยอะไหม
สูงสุดก็สิบเอ็ดเคค่ะ
ไอตัว สิบเอ็ด เค นี่หมายถึงอะไร
หมื่นหนึ่งค่ะ
โอ้ กี่วัน
อันนั้นลงแค่วันเดียวเองค่ะ
มันเป็น
ไม่รู้ TikTok มันเป็นอะไร
มันเป็นยังไง มันทำทำคลิปอะไรมันถึงดูได้เยอะขนาดนั้น
ก็คลิปที่แบบลงที่หนูชอบ
ไม่ใช่เองไปแอบแก้ผ้า
โอ้ย
โชว์รูตูดดำๆบอ
ไม่
ขายทุเรศว่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เออ
ลูกตูดดำดำ
คนเขาก็เลยแปลกเขาก็เลยเขามาเบิงไง
ตอนแรกตัดเล่นๆค่ะเพราะเห็นเพื่อนตัดก็อยากลองตัดดูบ้าง ก็ลงไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วมันก็ชอบก็ลงเรื่อย
แล้วเขาเขาต้องให้เข้ามาดูกี่คนก็ถึงจะได้
ได้อะไรคะ
คนเข้ามาดูเยอะๆแล้วมันได้อะไร ได้ประจานตัวเองอย่างเงี้ย
ไม่มันก็จะมีแบบพวกสินค้าอะไรให้มารีวิวค่ะแต่
อันนี้เขามาหรือยัง
แต่ของหนูไม่มีเพราะหนูไม่ได้แบบทำไปช่องของตัวเองค่ะ
อ๋อ มันเอาไปสาธารณะอะไรอย่างนี้นะ อ๋อ เราต้องไปสร้างช่องตัวเองก่อนอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ นาก็ทำดีสิคะเดี๋ยวหนูไปติดตาม
มันแล้วมันต้องมีคนติดตามกี่คน
อืมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะของหนูมันแค่พันสามเอง
เว้ยอะไรมันเต็มขาเนี่ยนั่น ล้างมือก่อน ล้างมือล้างมือ
เออเออนะเจ็บ ซึ่งมันนั้นกัน
ไอ้เกิดใครติด
ปนาทำไม่ได้เพราะว่าถ้าทำมันนำลงมันลงน้ำหนักแรง
ไอ้ไม่อยู่
สงสัยมันน่าจะพลิกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเพราะตอนนั้นตื่นขึ้นมาปุ๊บแล้วก็นวดๆแล้วก็ดึงแขนออกไปอย่างเงี้ยมันก็จับ จับแต่ละนิ้วดึงออกไปแล้วมันโอ๊ย
มันตึงหรือเปล่าคะ
เออก็ไม่รู้ตอนนั้นก็โอ้เจ็บปวดจน
เป็นกี่วันแล้วคะ
สองเดือนมาแล้วมั้งแบบเวลาจะดันพื้นหรือจะไปจับประตูห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันดันอย่างงี้ไม่ได้ มันจะเจ็บ
ไปหาหมอดีกว่านะคะ มันเป็นนานแล้ว ถ้าเป็นนานเดี๋ยวมันจะรักษาไม่ทัน
นี่ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเวลาพลิกอย่างงี้มันเจ็บเนี่ย เวลาพลิกอย่างงี้มันเจ็บ อืมจะซื้อโทรศัพท์ใหม่จะซื้อรุ่นไหนดี
ซัมซุงไงคะ
อันนี้ก็ซัมซุงนั่นแหละ
นานเน้นแบบไหนล่ะคะ
มันบ่แม่นตายเนาะมันก็นอนไป
เน้นประหยัดแบตเหรอคะ
จอ
เลยแหม
เป็นจอจอถ่ายรูปชัดหนึ่งแล้วก็วิดีโอชัดหนึ่ง
โอ้โอ้ เป็นตาย้าน
เพราะว่าไอ้พวกแอปพลิเคชันพวก Facebook Facebook มันก็ปกติอยู่แล้วแหละเนาะ
โซ รยา โอ้หมอโอ้หมอนวดหมอนวดแห่งเมืองเกชอน
มีด้วยเหรอคะ
ฮะ
มีด้วยเหรอคะ
อินชอนพูดผิด สนามบินอยู่ตรงอินชอนเกาหลีใต้ เมืองอินชอน
ไม่เห็นหน้าวันใหม่เลย
มืดหมดเลย <coughs> มืดหมดเลยนะนั่นน่ะมืดหมดเลยน่ะเห็นไหม มืดหมดเลยน่ะ หนูพูดอะไรกับจ้องหน่อยลูก หึ อีอะไรคะเดี๋ยวมาไม่มาเดี๋ยวมาไม่มา เออ
เอ๊ะ หนูดื้ออานาเอาหมีหนูได้
ไอ้ฝน
เอออันนี้มันเลขเข้าตัวอะไรปะ
แฮดดี้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เท็ดดี้
เห็นหนังอยู่ เออคือเขาโกหูเห็นนะไปตัวเอาเงินให้คนซื้อมา แล้วนวดเส้นตรงนี้นวดแรงๆนะนวดลงไปแรง
นี่เหรอคะ
ๆอืม มันโมแห้งอย่างไรมันจับสื่อๆจับแต่สื่อๆเอง ก็จะไหวพัดลมมันพัดมาทางนี้มันพัดพัดไปทางผม
มาแล้วค่ะ
เนี่ยจริงๆถ้าทำพัดลมตัวนี้ได้ไหมมันไม่ต้องเหมือนพัดลมตัวนี้มันพัดได้ทั้งวัน
ใช่ใช่ใช่
เย็น